ชิน
ว่า
กูว่ากูชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ว่ะ แต่กูไม่รู้จะทำไงดีอ่ะ มึงมีอะไรแนะนำปะ
กูพอมีวิธีหนึ่งว่ะที่แนะนำมึงได้ คือ มึงเชื่อเรื่องการเซ่นไหว้บูชาอะไรอย่างงี้ป่ะ มันก็เหมือนความรักอะ ถ้ามึงรักมาก มึงก็ต้องบูชามาก ยิ่งมึงรักจริง มึงก็ต้องบูชาเยอะ ให้สมกับ ความรักของมึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาถึงจะให้ไง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึง อยากเห็นของจริงปะล่ะ มาบ้ากูดิ
เออดิ
อืม แกอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
อืม
ชิน แกบูชาจริงจังเกินไปปะ ดูทรงเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะ มันก็เหมือน วิชาคณิตละมั้ง
ชินนี่รูปแกตอนเด็กปะวะ
อืม ใช่
ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ ตู้เย็นแกรั่วปะ น้ำไหลๆออกมา
แค่น้ำผลไม้อะแกไปสนใจเลย
งั้นเดี๋ยวเช็ดให้นะ
เฮ้ยอย่า
แสนดี นี่แกทำอะไรแสนดี
ความรัก มันก็ต้องบูชาด้วยเลือด กับเนื้อ มันถึงจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆไง แต่เราพูดผิดตรงไหนอะ อ๋อ หรือว่า คนที่แกพูดถึงอะ คือแสนดีเหรอ นี่แกชอบแสนดีเหรอ แต่ก็ยังว่า ของแบบนี้ ใครเร็วใครได้ปะ แสดงว่า เราก็จะบูชาแกต่อเหมือนกันนะ เพื่อนรัก
วานโม เทโชกังกวมเกตคาเย
เมื่อไหร่รถจะมาวะ
เออ นั่นดิ เออมึง
อืม
มึงจำพี่คนนั้นได้ปะคนที่กูชอบอะ
ทำไมวะ
มึงจริงจังไหมคือกูอะชอบพี่เขามากกูอยากลองคุยกับพี่เขาสักครั้งหนึ่งมึงว่า กูบูชาอะไรดีวะ พระพีดีปะ หรือเจ้าแม่ดี
จริงจังไปป้ามึงเอาเบาๆพอแบบพวกกำไรเสริมดวงอะไรเงี้ย
กำไรเหรอกูว่ามันแบวไปปะ มึงขึ้นชื่อว่าของบูชามันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วไหม
ก็กูเตือนอ่ะเพราะว่ากูเป็นห่วงบางคนอ่ะของย้อนเข้าตัวเองเลยนะเว้ย
โอ้ มึง มึงว่าที่ข้างๆมึงอะ ส่งเจ้าปะ
มึงก็พูดไปเรื่อยเห็นนะข่าวปะลมบ้าหมูอ่ะกัดลิ้นตายเลยนะเว้ย
หรอมึงว่าอาการแบบนั้นมันใช่ลมบ้าหมูเหรอ
ไปดูว่ามือมอเราด้วยนี่
ต้องบูชา
เออ
ขอโทษนะคะเป็นไรหรือเปล่าคะ